สวัสดีครับ สวัสดี นักเรียนที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องมาตราตัวสะกดนะครับ เราจะมาสะกดกันแบบ ง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูขอเขียนก่อน มอา ต รอา มาตรานะครับ ต อัว ตัว สอ อะ สะ กอโอดอกดมาตราตัวสะกดนะครับ ในที่นี้ตัวมาตราตัวสะกดนะครับ คุณครูจะมาพานักเรียนสะกด ด้วย แม่กนก่อนนะครับแม่กน แม่กนมีอะไรบ้างนะครับ เรามาดูกันแม่กน ไม่ติด มอแอ แม่ไม่เอกแม่กน กอโอนอ กน ก็คือ มี นะครับนักเรียน มีนอหนู เป็นตัวสะกดได้ รอเรือเป็นตัวสะกดได้ ลอลิง นะครับ นอเนน ลอจุลา นะครับ หมดหรือยังหมดหรือยังเอ่ยอ๋ออีกหนึ่งตัวนะครับ ยอหญิง กลุ่มพวกนี้นะครับนักเรียนจะเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กน นะครับถ้า นักเรียนเห็น ตัวนี้สะกด ตัวนี้สะกด นะครับนอเนนสะกดลอจุลาสะกดหรือ ยอหญิงสะกดนะครับให้นักเรียนอ่านตัวสะกดนั้นออกเสียงเหมือน นอหนูสะกด เข้าใจไหมครับ เช่นนะ เดี๋ยวเอาสีใหม่ก่อน ก ก ครูจะใส่สระเป็นสีดำนะครับกอากา นะครับกอากา กา นอ การ นะครับกอากา กานอการหรือ จะออกเสียงเป็น เหมือนกันไหมเนาะ โอ้ไม่ใช่ คนละสี ครูตาบอดสีนักเรียนกออา มันนานไอ้ตรงที่ ต้องไปจิ้มนี่แหละกออากา กา รอการการตัวนี้แปลว่าการงานนะครับ ทำการอะไรแบบนี้นะครับ หรือ กอ อา กออาอ่านว่าอะไรลูก กออากา นะครับ กา ลอ การ อันนี้ก็อ่านว่าการเหมือนกันนักเรียน อันนี้การอะไรเอ่ยการที่มีลอลิงสะกดคือการเวลานะครับ ต่อไป เดี๋ยวครูจะให้ นักเรียนรู้ นะครับ กออา เดี๋ยวครูใส่สระก่อน กออากา กา กาอะไร กาลอ การการตัวนี้แปลว่าสีดำ การตัวนี้แปลว่าสีดำนะครับ หรือถ้าเป็นการที่ ลงท้าย ด้วยยอหญิง กาญจนาอะไรแบบนี้นะครับกาญจนา มักจะเป็นชื่อของ บุคคลนะครับกาญจนา แต่อันนี้ยังหาไม่เจอครูยังคิดไม่ออก นะครับคำว่าการเนี่ยครูยังคิดไม่ออกการที่ มีแค่กาญจนะนะครับ แต่มันก็ สะกดด้วยยอหญิง โอเค นะครับนักเรียน อันนี้คือการสะกด ด้วย ผสมสระอาและสะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กน นะครับ ให้นักเรียนลองไป หาดู ว่าสมมติ แต่ละ พยัญชนะต้นเราอาจจะไม่เอาคำว่าการก็ได้ เราไม่เอาพยัญชนะต้นคำว่าตัว กมาเป็นพยัญชนะต้นเราอาจจะเอาตัวอื่นมาเป็นพยัญชนะต้นเช่น เราเอา ตัวอะไรดีลูก เอาสอเสือ สอ สอ อา สา สออาสา สา นอ สานออ่านว่าอะไร สานอสาร สออาสาสานอสารหรือ สอ อา อาสา ใส่ตัวอะไรได้บ้างเอ่ยสารอ สาร นักเรียนสังเกตไหมว่า สารตัวนี้ เดี๋ยวครูติ๊กก่อน สารตัวนี้ แปลว่าอะไร สารตัวนี้ที่มีนอหนูเป็นตัวสะกดตัวนี้นะครับนักเรียน ก็หมายถึงการ สารอะไร จักสาร สารกระบุง สารไม้ไผ่สาร อะไรดีล่ะ นะครับ แต่ว่าสารตัวนี้สารที่เป็นรอเรือสะกดนะครับออกเสียงสารเหมือนกันนะครับ สารที่เป็นตัวรอเรือสะกด จะหมายถึง เช่น ข้าวสาร ข้าวสารตัวนี้ใช้ได้ ส่งสาร ได้ไหมนักเรียนได้ไหมครับส่งสารก็ได้ มาดูสารตัวนี้สิ ออกเสียงสารเหมือนกันเลย เอาใหม่ ออกเสียงสารเหมือนกันเลย แต่พยัญชนะต้นเป็นสอสาลา นะครับสระอะไรลูก สารสะกดสิสารสออาถูกต้องมันเป็นอา สออาสา เราจะเอาตัวนี้มาจับ สาลอ สารอันนี้ศาลพระภูมินะครับนักเรียน สิ่งที่คุณครูจะให้นักเรียนไป นำเสนอเพื่อที่จะส่งคุณครูก็คือให้นักเรียนหาคำที่ สะกดด้วยมาตราตัวสะกดแม่กนนะครับยกตัวอย่างมาให้ครูสัก5คำเนาะโดยที่ไม่เอาพวกนี้โดยที่ไม่เอาคำพวกนี้นะครับนักเรียน โดยที่ไม่เอาคำพวกนี้ ไม่เอาคำพวกนี้นะ ให้นักเรียนหามาใหม่นะครับลูก ให้นักเรียนหามาใหม่ คนละ5คำนะครับ ก่อนที่จะ หาก็ให้นักเรียนแนะนำตัวเองก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับดิฉันชื่อเด็กหญิงกฎนิพาสหุนิน นะครับชั้นประถมศึกษาปีที่1หรือชั้นป.1 วันนี้จะมานำเสนอ คำที่สะกดด้วยแม่กน นะครับแบบนี้แล้วนักเรียนก็ บอกคุณครูมาสัก5คำนะครับคำไหนก็ได้นะครับที่สะกดด้วยแม่กนได้ โอเคคลิปนี้เป็นยังไงบ้างถ้ายังไงก็ให้นักเรียนให้ผู้ปกครอง feedback มานะครับสวัสดีครับ